สวัสดีครับสนุกครับ
เทนครับผม
วันนี้เราอยู่กับเลนอะไรครับ
ตัว Sony Sona FE 55 mm
ครับผม
1.8 ZA ครับผม
ครับผม ครับผม คือตัวเนี้ยที่เราออกมาพูดถึงวันนี้เนี่ยคือส่วนหนึ่งเพราะว่า Sony ก็ทำราคามาดีมากๆนะครับ
ครับ
คือตัวเนี้ยราคาปกติเขาอยู่ที่ 32,909
90
32990พูดง่ายๆ
ครับผม
แต่ว่าถ้าไปดูเนี่ยตอนนี้จริงๆไปดูตามร้านเนี่ยเขาจะเหลือประมาณ 25,000 26,000 แล้ว
อืม
แล้วถ้าไปแบบเปิดช้อปปิ้งออนไลน์บางทีเจอ flash sale เหลือ 22,000 นะครับ
คุ้ม
ใช่และคือ flash sale เนี่ยยังไม่รวมถ้าคุณไปเจอโค้ดอื่นๆที่ช่วยส่วนลดเพิ่มเอามาใส่ปุ๊บเนี่ยลดเพิ่มลงไปอีก
ใช่ครับ
นะครับคุ้มมากๆเลยอ่ะนะตัวนี้มันดียังไงครับ
อ่ะ ค่ะก็ต้องบอกว่าเลนส์ตัวนี้เป็นเลนส์ที่ผมใช้ มานานมาก
ครับผม
ประมาณ 4-5 ปีแล้วมั้ง
เป็นครับเห็นบอกเลนครอบจากเลนมีทุกบ้านเลนสามัญประจำบ้าน
บ้านใช่ครับ เป็นเลนส์ที่ครอบจักรวาลมากจริงคือถ่ายส่วนใหญ่ก็ portrait ถ่ายคน
ครับผมครับ
สวย
ครับ
แน่นอนผมบอกเลยด้วยความที่มันเป็น f 1.8 แล้วก็ด้วยความที่เป็น Zeiss
ครับผม
ด้วยนะครับทำให้ภาพออกมาคมมากแล้วก็
ตัวนี้เคลือบ Zeiss T-Star ด้วย
ใช่ครับแล้วแบบความละลายเนี่ยแบบสุดยอดมากนะครับแล้วก็ความเร็วเนี่ย
ครับผม
ยังไม่เป็นสองรองใครแน่นอน
ครับผม
นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยนะครับด้วยการที่ ใช้มานานผมบอกเลยว่าเป็นเลนส์ที่ไม่ตัดสินใจขายเลยสักครั้งหนึ่งเพราะว่า
ครับ
จำเป็นต้องมีจริงๆครอบสามัญประจำบ้านที่บอก
เพราะว่าไม่มีเลนส์อื่นแล้ว
ตัวนี้นี่ออกมาเป็นตัวที่แบบกันน้ำกันฝุ่นด้วยใช่ไหม
จำกันละอองน้ำอะไรอย่างนี้พวกนี้
ก็ ไปลุยก็ค่อนข้างจะสบายใจ
เคยไปถ่ายช่วงฝนตกแล้วก็ไม่เกือบหนักอ่ะนะครับ ก็รอดกลับมาได้นะครับผม
มาเรา unbox เลยไหม
อันบอกเลยทำมากรีดไหมครับ
ไม่ครับผมจะใช้
จะใช้เทคโนโลยีจากมือใช่ไหมครับ
ใช่ครับที่เพิ่งตัดเล็บไปเมื่อวานด้วยนะครับ อ่า
ปึ๊บแกะเลย นะครับ มา ของส้มโอ้ยผมคิดถึงจริงๆการแกะใหม่เนี่ย
ไม่ยากเลยครับซื้อใหม่คุณก็จะแกะใหม่ทุกครั้งครับคุณก็เอาตัวเก่าไปขายแล้วก็ซื้อตัวนี้ครับ
อุ้ยผมลืมไปเลยเนี่ยว่ามันแถมถุงมาให้อ่ะถุงมันหายไปไหนก็ไม่รู้
ถ้าคุณซื้อขายตัวเก่าแล้วซื้อตัวใหม่คุณก็จะได้ถุงมาใหม่นะครับ
<laughs>
แล้วตอนนั้นแหละครับที่คุณจะเจอถุง
นี่ครับเขาก็ให้ฮูดมา
ครับผมแล้วก็เป็นถุงหนังเป็นหนังเทียม
นะครับ ใช่ครับหนังเทียม
เฮียโหเว่ย
นะครับนี่โอ้ย กลิ่นใหม่
พืชมีแต่กลิ่นแมส
นะครับ ต้องสำหรับใครที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะครับ ตัวกล้องของเรานะครับ
ครับ
A7R Mark 4 ใช้เลนส์ตัวนี้นะครับ
ครับผม
ในการถ่ายอยู่
ก็จะรู้ว่าภาพเป็นอย่างไรเร็ว
นะครับ นี่
เร็วหรือเปล่าไม่รู้เพราะว่ามันโฟกัสเสร็จแล้ว
นะครับนี่ โอ้ตัวอักษรยังไม่ลอกนะครับของผมมันลอกไปแล้วใช้นานขนาดนั้นนะครับ โอ้รู้สึกแบบ
ยื่นมาไกลๆ
นี่ครับ เดี๋ยวไม่ต้องบอกใครนะผมจะแลกของผมเองนะก็แลกนี่มา <laughs> นี่ครับผมหมุนให้ดู นี่แน่นอนครับว่าเป็นตา ธงฟ้านะครับ
ฟ้าราคาประหยัด
ธงฟ้า
10 บาท
<laughs> นี่ครับ อยู่ข้างหน้านะครับ โอ้ย ทำไมผมใช้เลนส์ตัวเดียวกันแล้วพอของใหม่ฟิลมันดูดีกว่าแต่ <laughs> นี่ครับเปิดให้ดู ปิดก่อน นะครับ
นี่ตัว hood นะครับ
ครับฮูด
hood เป็น ล็อกกึ๊บ
ผมนึกขึ้นได้ ฮูดที่ผมใช้อยู่มันใช้เยอะจนแบบมันล็อกไม่อยู่แล้วอ่ะ
ครับ มันหลวมมันล็อก เป็น hood ดอกไม้
<laughs> ครับ
หมุนกลับข้างได้ไหม
นี่
เฮ้ย
ใช่ครับ
ผมหลังๆผมเริ่มหลอนผมเจอเลนส์บางตัวครับกลับข้างซุบใส่ไม่ได้
นี่ นี่ครับก็ใส่ปกติก็เป็นอย่างนี้นะครับ
นี่ครับ
เป็นถุงหิ้วข้างนอกบ้านได้
ดีครับดีครับผมชอบ
บอกเลยว่าเป็นเลนส์ที่ดีมากผมบอกอย่างนี้เลยจากการใช้มา 4-5 ปีของผมเนี่ยรับประกันเลยว่า เป็นเลนส์ที่ถ้าคุณซื้อ Sony ไม่ว่าจะเป็น APS-C หรือว่าจะเป็น Full Frame เนี่ยเป็นเลนส์ที่ต้องซื้อเลยแหละ
ควรมี
ใช่ครับเพราะบอกเลยว่า เลนส์คือส่วนหนึ่งที่ทำให้ภาพนั้นดีขึ้นไม่ว่าถ้าเกิดถึงคุณจะใช้เป็นตัวท็อปเป็น
ครับ
Alpha 1 A7R Mark 4 แต่ว่าถ้าใช้ เลนส์ที่มันไม่โอเคมันก็ภาพของมันไม่ดีใช่ครับ
ใช้เลนส์คิด
ทำไมคุณไม่ซื้อ50 1.2 cm ครับ
<laughs> สิ่งหลังผม
เพราะว่าตัวนี้ราคามันดีกว่า
ใช่ครับผมตัวนี้ราคามันดีกว่า
นะครับก็ตัวนี้สำหรับ Sony Sona T-Star 55 f1.8 ZA นะครับราคาดีมากๆราคา
ใช่ครับ ซึ่งผมบอกเลยนะ
20,000 ต้นๆ
มันผลิตที่ไทยด้วยครับตัวนี้
นะครับ 20,000 ถ้าคุณโชคดีคุณจะเจอ 20,000 ต้นๆ
ใช่ครับ
ถ้าคุณ ขี้เกียจรอก็กดไป 20,000 กลาง นะครับ
จะเอารูปมันดีมากเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูครับ
ใช่ครับรูปมันดีมาก
ใช่
โดยพี่เทน
สำหรับตัวอย่างภาพถ่ายที่ถ่ายโดยเจ้าเลนส์ตัวนี้เดี๋ยวเราจะเปิดเป็นสไลด์โชว์ให้ดู
<laughs> ใช้โชว์ดูนะครับ
นะครับสำหรับใครที่อยากดูอยากซื้อเดี๋ยวเราแปะลิงก์ไว้ให้ที่คำอธิบายคลิปไปกดได้เลยนะครับ
ใช่ครับ
สำหรับใครที่ดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สำหรับวันนี้สวัสดีครับ